พากย์ไทยทะลุมิติเป็นจักรพรรดินีถูกแม่ทัพหนุวางยาแต่เธอกลับโค่นอำนาจเป็นผู้พลิกชะตาทั้งแผ่นดิน เสียงลมหนาวพัดผ่านผ้าม่านสีเลือดหมู กลิ่นยาสมุนไพรเจือจางในอากาศ รสขมของชาในปากทำให้เธอขมวดคิ้ว ซูเหยียนมองไปรอบห้องบรรทมที่หรูหรา เพดานทองสลักลวดลายมังกร แต่แสงเทียนกลับสั่นไหวผิดปกติ คล้ายมีเงาเคลื่อนไหวอยู่มุมห้อง เสียงฝีเท้าเบาๆดังเข้ามาใกล้ แม่ทัพหนูเดินเข้ามาด้วยท่าทางนอบน้อม แต่แววตาของเขากลับแฝงไปด้วยความเย็นชา เขายื่นถ้วยชามาให้ บอกว่านี่คือยาบำรุงที่จักรพรรดิองค์ก่อนสั่งไว้ เธอรับมาด้วยความลังเล ปลายนิ้วสัมผัสกับเนื้อถ้วยที่เย็นผิดปกติ กลิ่นหอมอ่อนๆลอยขึ้นมา แต่จู่ๆก็แปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นฉุน เหมือนกลีบกุหลาบที่เน่าในความมืด ริมฝีปากของเธอสั่น ความเย็นไหลจากลำคอถึงหัวใจ นิ้วมือเริ่มไร้แรง แม่ทัพหนูยิ้ม สายตาเขาไม่ใช่สายตาของผู้นำทัพอีกต่อไป แต่มันคือสายตาของงูที่กำลังกลืนเหยื่อ พระองค์ไม่ควรอยู่บนบัลลังก์นี้ เสียงของเขาเย็นเฉียบ ซูเหยียนพยายามลุกขึ้น แต่ขาอ่อนแรงร่างเธอทรุดลงบนพรมไหม ผ้าปูเตียงที่เคยเป็นสีทอง ตอนนี้มันเหมือนเปื้อนเงาเลือด หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกขณะ แต่ร่างกายกลับหนักดั่งตะกั่ว สายลมกระทบหน้าต่าง เสียงกระจกสั่นราวกับเตือนภัย เธอมองเห็นภาพสะท้อนตัวเองในกระจก ไม่ใช่จักรพรรดินีผู้งดงาม แต่เป็นหญิงสาวจากโลกเดิม ในชุดธรรมดามีคราบน้ำตาที่แก้ม ทำไม เสียงเธอเบาเหมือนฝนตกใส่ใบไม้ แม่ทัพหนุ่มไม่ตอบ เขาเพียงแค่หมุนตัวเดินออกจากห้อง ทิ้งเธอไว้ในความเงียบ แสงเทียนเล่มสุดท้ายดับลง ห้องทั้งห้องกลายเป็นความมืด แต่ในมืดมิดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากภายในหัวใจ ข้าจะไม่ยอมตาย ข้ายังไม่จบ นิ้วมือที่ชาเริ่มกระตุก เลือดไหลย้อนกลับมาอย่างช้าๆ และในความมืด ประกายสีทองเริ่มสว่างขึ้นจากปลายนิ้วของเธอ ประกายสีทองค่อยๆลามไปตามแขนของเธอ แสงนั้นร้อนแต่กลับทำให้เธอรู้สึกมีชีวิต เส้นเลือดที่เคยนิ่งเงียบเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง เสียงหัวใจของเธอดังชัดเจน ดังกว่าลมดังกว่าความเงียบ มันคือเสียงของคนที่ไม่ยอมแพ้ ซูเหยียนกัดฟัน พยุงตัวขึ้นแม้แขนจะสั่นเทา เธอเดินไปที่โต๊ะเขียนราชกิจ หยิบมีดประดับปลายทองที่วางอยู่ เงาของเธอในกระจกไม่ใช่หญิงสาวอ่อนแออีกต่อไป แต่คือจักรพรรดินีที่ลุกขึ้นจากความตาย เจ้าคิดว่าข้าจะสิ้นสุดแค่นี้หรือ เสียงเธอเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต บานประตูไม้ถูกผลักออก เธอเดินผ่านโถงทางเดินที่เงียบงัน แสงจันทร์ส่องลงมาเห็นเพียงเงาร่างของเธอ ข้ารับใช้ต่างก้มหัวไม่กล้าแม้แต่จะสบตา พวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังที่เปลี่ยนไป จากหญิงที่เคยถูกลอบวางยา กลายเป็นราชินีผู้ไร้ความกลัว เมื่อเธอเดินมาถึงลานกลางวัง สายลมแรงพัดชายผ้าคลุมให้ปลิวไสว เสียงประตูวังเปิดขึ้น แม่ทัพหนูยืนอยู่ตรงนั้น สีหน้าประหลาดใจเมื่อเห็นเธอยังมีชีวิต เป็นไปไม่ได้ เขากระซิบ ซูเหยียนยิ้มเย็น ในมือของเธอมีตำราลับจากห้องพระราชสมบัติ ตำราที่เคยถูกห้ามใช้ ตำราที่สามารถควบคุมกองทัพเงาในอดีต เจ้าคิดว่าข้าจะไม่รู้เจตนาของเจ้า เธอพูด แต่ข้าไม่เพียงรู้ ข้ายังเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว เสียงระฆังดังขึ้นจากหอคอย ราวกับสัญญาณเริ่มต้นของการกบฏ แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่แม่ทัพที่เริ่ม แต่คือจักรพรรดินีเอง ท้องฟ้าเหนือวังเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ควันลอยขึ้นจากทิศตะวันออก ทหารในชุดดำทยอยปรากฏตัวจากเงามืด แม่ทัพหนูถอยหลังหนึ่งก้าว เขาไม่เคยเห็นสายตาเช่นนี้จากเธอมาก่อน ไม่ใช่แค่โกรธ แต่มันคือสายตาของคนที่กำลังจะล้างแผ่นดินใหม่ทั้งหมด เธอก้าวเข้าหาเขา ดวงตาสะท้อนเปลวเพลิงจากเบื้องหลัง และในลมหายใจนั้น คือโชคชะตาของทั้งแผ่นดิน ที่กำลังจะเปลี่ยนไปทันที แม่ทัพหนูยืนนิ่ง มือข้างหนึ่งแตะดาบข้างเอว แต่ยังไม่กล้าชักออกมา ท่านจะทำลายทั้งราชสำนักงั้นหรือ เขาถามน้ำเสียงสั่นไหว ซูเหยียนไม่ตอบในทันที เธอเงยหน้ามองฟ้า กลิ่นควันไม่ผสมกับกลิ่นดินชื้นจากสวนวัง มันคือกลิ่นของการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ทำลาย เธอกล่าวช้าๆชัดถ้อยชัดคำ แต่ข้าจะปลุกแผ่นดินนี้ขึ้นจากการหลับไหลอันเน่าเฟะ ทหารเงาก้าวออกมาล้อมแม่ทัพหนูไว้ เขายกมือจะออกคำสั่ง แต่ไม่มีผู้ใดทำตาม ซูเหยียนขยับมือเพียงเล็กน้อย ทหารเหล่านั้นคุกเข่าต่อหน้าเธอ หนึ่งในพวกเขากล่าวเสียงดัง ถวายชีวิตแด่จักรพรรดินีองค์ใหม่ เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วลานวัง แม่ทัพหนุ่มมองอย่างไม่อยากเชื่อ พวกเจ้าเจ้าไทยรถข้า เจ้าไม่เข้าใจหรือ ซูเหยียนเดินเข้าไปใกล้ จนเธอยืนต่อหน้าเขาเพียงหนึ่งก้าว พวกเขาไม่ทรยศเจ้า เธอกระซิบ แต่เจ้าทรแผ่นดินนี้ต่างหาก มือของเธอยกมีดประดับขึ้น แสงสะท้อนจากคมมีดแวววาวในแสงไฟ แม่ทัพหนูยืนนิ่ง เขาไม่มีทางหนี ไม่มีผู้ใดยื่นมือเข้าช่วย ราวกับทุกอย่างถูกจัดวางไว้แล้ว แม้แต่โชคชะตาของเขา ข้าควรฆ่าเจ้าตรงนี้ เสียงเธอราบเรียบ แต่ดวงตายังคงจับจ้องเขาอย่างไร้ปราณี แม่ทัพหนุ่มเม้มปาก ดวงตาเขาเปียก ไม่ใช่น้ำตาแห่งความกลัว แต่คือความพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ เธอค่อยๆหันหลังกลับ ปล่อยให้เขาคุกเข่าลงเองอย่างเงียบงัน เสียงชุดของเธอลากผ่านพื้นหินอ่อน ก้าวย่างนั้น หนักแน่นและชัดเจน ก้าวของผู้ที่เคยถูกทรยศ เสียงฝีเท้าของซูเหยียนสะท้อนก้องในลานวัง ทุกสายตาจับจ้อง ทั้งข้ารับใช้ขุนนางและทหาร ไม่มีใครกล้าขัดขวางอีกต่อไป เธอก้าวขึ้นบันไดศิลา ไปยังบัลลังก์สูงสุด บัลลังก์ที่ครั้งหนึ่งเธอเคยถูกมองว่าไม่คู่ควร เมื่อเธอหยุดยืนตรงนั้น ลมแรงก็พัดผ่านเส้นผมยาวสยาย เส้นไหมปลิวราวกับเปลวเพลิงในค่ำคืน เธอหันกลับไป มองผู้คนทั้งลานวังจากที่สูง ไม่ใช่ด้วยสายตาเย้ยหยัน แต่คือสายตาของผู้ที่ผ่านความตายมาแล้ว วันนี้ เสียงของเธอดังกังวาน จักรพรรดินีองค์ใหม่จะไม่ปกครองด้วยอำนาจอำพราง แต่จะนำพาแผ่นดินสู่ความยุติธรรมที่แท้จริง เสียงปรบมือเริ่มจากทหารคนหนึ่ง ก่อนจะลามไปทั่วทั้งลาน เสียงปรบมือเหล่านั้นไม่ใช่เพราะกลัว แต่เป็นเสียงแห่งความหวังที่กลับมาอีกครั้ง แม่ทัพหนูยังคุกเข่า สีหน้าเขาไร้คำพูด เขาไม่เคยคิดว่าจะพ่ายแพ้เช่นนี้ เสียงแตรสัญญาณดังขึ้นจากหอคอยทิศเหนือ กลองศึกตีเป็นจังหวะช้า หนักแน่น ประกาศการเริ่มต้นยุคใหม่ของแผ่นดิน ซูเหยียนยืนนิ่ง ดวงตาของเธอสะท้อนเปลวเทียนในห้องบัลลังก์ แต่ในใจ เธอกลับได้ยินเสียงจากอีกโลกหนึ่ง เสียงรถยนต์เสียงฝนเสียงชีวิตที่เธอเคยรู้จัก ภาพจางๆของโลกเดิมแล่นผ่านหัวใจเธอ ก่อนจะจางหายไปอย่างช้าๆ เหลือเพียงความเงียบและกลิ่นควันไฟจากธูปบูชาที่จุดอยู่ปลายบัลลังก์ เธอไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาอีกต่อไป ไม่ใช่แค่ผู้หลุดมาในโลกโบราณ แต่คือผู้สร้างชะตาใหม่ด้วยมือเปล่า แผ่นดินนี้ จะจดจำชื่อของเธอ ในฐานะจักรพรรดินีผู้ไม่เคยยอมจำนนต่อโชคชะตา เสียงกลองศึกยังคงดังต่อ เนื่อง แต่ภายในหัวใจของซูเหยียนกลับสงบนิ่ง เธอมองผ่านม่านบังตาไหมทอง เห็นท้องฟ้าที่เริ่มเปิด เมฆดำที่เคยปกคลุมราชวังค่อยๆจางหาย เสียงฝีเท้าหนักแน่นของเหล่าขุนนางชั้นสูง ดังก้องจากทางเดินด้านหลัง พวกเขาคุกเข่าต่อหน้าเธอทีละคน บางคนก้มหน้าหลบสายตา บางคนยังมีแววลังเลอยู่ในดวงตา แต่ไม่มีผู้ใดกล้าทักท้วง ซูเหยียนกวาดตามอง จดจำใบหน้าทุกคนไว้ในใจ ผู้ที่เคยเงียบขณะเธอถูกลอบสังหาร ผู้ที่เคยหัวเราะเบาๆเมื่อเธอล้มลง เธอจำทุกคนได้หมด และจะตอบแทนด้วยความยุติธรรมอันเยือกเย็น มือของเธอยกขึ้น เสียงทหารตะโกนคำสั่งพร้อมกัน ถวายบังคมจักรพรรดินี ธงผืนใหญ่เหนือหลังคาพระราชวัง ถูกเปลี่ยนเป็นสีแดงทอง ลายมังกรสาวหมุนวนกลางแผ่นผ้า สัญลักษณ์แห่งอำนาจใหม่ที่ถือกำเนิดแม่ทัพหนูยังคุกเข่าอยู่ที่เดิม เงาสีดำของเขายาวเหยียดไปตามพื้นหิน เธอเดินลงจากบัลลังก์อีกครั้ง ช้าแต่มั่นคง หยุดยืนตรงหน้าเขา เงาของเธอบดบังร่างที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ เจ้ายังมีสิทธิ์เลือก เสียงเธอนุ่มแต่เฉียบคม แม่ทัพหนุ่มเงยหน้าขึ้น แววตาเขาเปลี่ยนจากเย้ยหยันเป็นยอมจำนน ข้าจะพิสูจน์ตนเองด้วยเลือดและดาบของข้า เขากล่าวช้าๆ ซูเหยียนพยักหน้า งั้นจงใช้มันเพื่อรักษาแผ่นดิน มิใช่เพื่อครอบงำมันอีก เสียงประตูวังเปิดออกอีกครั้ง ลมจากภายนอกพัดเอากลิ่นหญ้าและกลิ่นดินชื้นหลังฝนเข้ามา เธอหันกลับ มองไปยังเสาหินสลักมังกรทั้งสี่ สายตาเธอแน่วแน่ เพราะจากนี้ไป ทุกก้าวของเธอจะเป็นเรื่องเล่า ที่บอกต่อจากรุ่นสู่รุ่น ว่าเคยมีจักรพรรดินีผู้เปลี่ยนฟ้าด้วยมือเปล่า ลมเย็นยามค่ำคืนพัดเอาผืนธงให้สะบัดไหวอีกครั้ง ท้องฟ้าเหนือราชวังไร้เงาของนกกาปีกดำ แทนที่ด้วยแสงดาวซึ่งสว่างชัดเจน ซูเหยียนยืนอยู่กลางลาน เสื้อคลุมยาวปลิวสะบัดกับแรงลม แสงจันทร์ส่องกระทบร่างเธอ ราวกับท้องฟ้าเองยังยอมรับเธอเป็นผู้ปกครอง เหล่าขุนนางและแม่ทัพต่างเงยหน้าขึ้นมอง บางคนมีหยาดน้ำตาคลอเบ้า บางคนยังคุกเข่าโดยไม่กล้าแม้แต่จะขยับ เสียงกลองศึกหยุดลงทันที แทนที่ด้วยเสียงระฆังชัยที่ดังจากหอสูง เสียงนั้นดังกังวาน แผ่สะเทือนไปไกลถึงเขตนอกเมือง เสียงที่ประกาศว่าอำนาจเก่าถูกล้มล้าง และยุคของซูเหยียนได้เริ่มต้นขึ้น เธอหมุนตัวกลับเข้าสู่ตำหนักกลาง ผ่านประตูไม้สลักที่เคยเป็นทางเดินสู่การทรยศ แต่ตอนนี้คือเส้นทางสู่การสร้างอนาคตใหม่ ในห้องทรงงาน เธอหยิบแผนที่แผ่นใหญ่จากโต๊ะไม้จันทร์ มองพื้นที่ทุกหัวเมืองที่ถูกละเลยมานาน เส้นสีแดงที่ขีดไว้ด้วยน้ำมือของอำนาจเก่า กำลังถูกลบอย่างช้าๆด้วยหมึกของเธอเอง ข้างแผนที่มีหนังสือจากโลกเดิมที่เธอพกติดตัวมา หน้าปกขาดุงริ่ง แต่ข้อความข้างในยังคงเด่นชัด ผู้หญิงธรรมดาสามารถเขียนประวัติศาสตร์ได้ เธอหลับตาลง สูดลมหายใจลึก กลิ่นของกระดาษหมึกและพลังที่ถูกปลดปล่อย หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจของเธอ เสียงฝนเบาๆเริ่มตกนอกหน้าต่าง ไหลผ่านชายหลังคาหินหยก แต่ภายในหัวใจของเธอ กลับเต็มไปด้วยไฟที่ไม่มีวันดับ เพราะการครองบัลลังก์นั้นไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งแผ่นดิน ด้วยมือของหญิงที่ครั้งหนึ่งเคยถูกวางยาเพื่อให้ลืมตาไม่ขึ้นอีกเลย เสียงฝนกระทบกระเบื้องหลังคาดังเป็นจังหวะ แต่ภายในตำหนักกลับเงียบสงัด ซูเหยียนนั่งอยู่หน้าตำราเก่า มือของเธอเลื่อนตามตัวอักษร ที่ถูกจารึกไว้ด้วยหมึกสีจาง แสงจากโคมไฟน้ำมันโยกไหวเบาๆเงาของเธอทอดลงบนโต๊ะ ยาวเหยียดราวกับอดีตที่ไล่ตามไม่หยุด ข้างตำรามีแผ่นคำสารภาพ เขียนด้วยลายมือของแม่ทัพหนุ ทุกถ้อยคำแน่นหนัก บอกเล่าถึงขุนนางที่อยู่เบื้องหลัง บุคคลที่หลอกใช้เขาเป็นหมากเดินเกม เจ้าสารภาพเองก็ยังไม่รู้ ว่าเจ้าก็เป็นเหยื่อ เธอพึมพำกับตนเอง สายตาไม่หลบเลี่ยงความจริง ไฟในตะเกียงค่อยๆแดงขึ้น บอกถึงเวลาแห่งการตัดสิน ซูเหยียนพับแผ่นสารภาพ หยิบตราประทับทองคำขึ้นจากกล่องแกะสลัก ตรานั้นเคยเป็นของจักรพรรดิองค์กร แต่บัดนี้อยู่ในมือของเธอ เธอปั๊มลงบนเอกสารคำสั่ง ตราประทับจมหายไปในหมึกสีแดงเข้ม รอยประทับชัดเจนสั่นไหวเล็กน้อยจากแรงมือ แต่นั่นคือการเริ่มต้นคำสั่งครั้งแรก ในฐานะผู้กุมชะตาแห่งอาณาจักร เสียงเคาะประตูดังขึ้น ขันทีคนสนิทก้มศีรษะเข้ามาช้าๆ ท่านแม่ทัพหลี่มาถึงแล้วพะยะค่ะ หลี่จือเฉิง แม่ทัพจากแดนเหนือ ผู้ภักดีแต่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ซูเหยียนพยักหน้า เธอลุกขึ้น ชุดคลุมยาวคลิปทองลากผ่านพื้นหิน เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องหนักแน่น ประตูไม้เปิดออก สายลมเย็นปะทะใบหน้าเธอทันที และในเงามืดของระเบียงด้านนอก เงาของบุรุษในชุดเกราะยืนรออยู่แล้ว ซูเหยียนเดินไปหาเขา ท่ามกลางเสียงฝนที่ยังไม่หยุด และสายฟ้าที่แวบวาบอยู่ไกลโพ้น เส้นทางข้างหน้ากำลังเปิดออกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อรักษาบัลลังก์ แต่เพื่อเปิดโปงกลุ่มคนในเงามืด ที่ยังกุมอำนาจอยู่เหนือวิถีของบ้านเมือง ลีจือเฉิงคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ เสียงกรอบกระทบพื้นหินดังกังวาน แววตาของเขาแน่วแน่ไม่หวั่นไหวแม้ฝนตกกระหน่ำข้าลีจือเฉิงขอถวายชีวิตรับบัญชาจากจักรพรรดินี น้ำเสียงของเขาหนักแน่นดั่งเสียงฟ้าร้องกลางคืน ซูเหยียนมองเขานิ่ง ดวงตาของเธอไร้ร่องรอยความลังเล เธอเอื้อมมือออกไป แต่ที่บ่าของเขาอย่างเชื่องช้า ลุกขึ้นเถอะแม่ทัพหลี่ เธอกล่าว ภารกิจของเจ้าไม่ใช่เพียงแค่คุ้มกันข้า แม่ทัพหลี่ลุกขึ้น น้ำฝนหยดจากหมวกเกราะลงบนพื้น ดวงตาเขาสบกับสายตาเธอ เห็นความเหนื่อยล้าซ่อนอยู่ใต้ความเด็ดขาด ข้าจะให้เจ้าพาคนของข้าลอบเข้าเมืองจางหลิง เธอเอ่ยชื่อเมืองเบาๆ แต่ชัดเจนจนเขาขมวดคิ้ว จางหลิงเป็นฐานใหญ่ของเสนาบดีซูฝาน เขากล่าว นั่นคือหัวใจของขุนนางเงา ซูเหยียนพยักหน้า และมันต้องถูกเปิดโปงเสียที แม่ทัพหลี่นิ่งเงียบครู่หนึ่ง ก่อนจะยกมือกำแน่น ข้าจะไปทันทีในคืนนี้ เธอยื่นม้วนแผนที่ลับให้เขา วาดด้วยหมึกแดงบนกระดาษบาง บอกเส้นทางลับเข้าตัวเมือง เส้นทางที่แม้แต่เสนาบดีผู้ชาญฉลาดก็ไม่เคยรู้ เขารับแผนที่ไว้ หมุนตัวหันหลัง เดินฝ่าฝนไปพร้อมกองทหารที่รออยู่หน้าวัง ซูเหยียนยืนอยู่ที่ระเบียง สายตาเธอมองตามเงาเหล่านั้นที่เลือนหายไปในม่านฝน ความมืดในใจเธอ ยังคงมีอยู่ แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความตื่นรู้ ว่าศัตรูที่แท้จริงของเธอ ไม่ใช่ผู้ที่ลอบวางยา แต่คือผู้ที่ยิ้มให้เธอ ในยามที่เธออ่อนแอที่สุด เสียงสายฟ้าฟาดลงกลางฟ้า สว่างวาบเพียงชั่ววินาที แต่ซูเหยียนยังคงยืนนิ่ง ปล่อยให้ฝนเปียกไหลผ่านปลายผมสลวยและไหล่บางของชุดจักรพรรดินี เธอหรี่ตาลง แผ่นหลังยังคงตั้งตรง ในดวงตาสะท้อนแสงวาบของท้องฟ้า ราวกับใจเธอกำลังไล่ตามความจริงบางอย่างที่ยังไม่ปรากฏ เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากด้านหลัง เป็นขันทีคนสนิทของพระนาง เขาก้มศีรษะอย่างระมัดระวัง เสียงของเขาเบาราวกับกลัวว่าคำพูดจะสร้างรอยร้าวให้กับอากาศรอบตัว พะยะค่ะมีข่าวจากตำหนักฝ่ายใน ซูเหยียนขยับตัวเพียงเล็กน้อย แสดงว่าเธอพร้อมจะฟัง ขันทีพูดต่อ พระนางหลี่หวินซินทรงส่งข้อความลับมา ชื่อนั้นทำให้ริมฝีปากของซูเหยียนตึงแน่น หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว อวินซิน มเหสีรองผู้อ่อนหวาน ผู้ที่เคยร่วมดื่มน้ำชากับเธอในยามสายฝน ผู้ที่เคยส่งผ้าเช็ดหน้าทำมือให้เธอด้วยรอยยิ้ม และผู้ที่มีสายเลือดเดียวกับเสนาบดีซูฝาน ซูเหยียนรับแผ่นข้อความมาเปิดอ่าน หมึกสีดำเขียนบนผ้าขาวบาง ถ้อยคำเพียงไม่กี่บรรทัด แต่คมยิ่งกว่าปลายดาบ ในวังนี้ไม่มีใครที่ไร้มลทิน แม้แต่ตัวท่านเองจักรพรรดินีของเรา ดวงตาของซูเหยียนแข็งกร้าวขึ้นในทันที ลมเย็นพัดเข้าจากช่องลม เป่าขอบกระดาษให้สะบัดเบาๆ เธอมองออกไปยังปลายสุดของกำแพงวัง ที่ตรงนั้นมีตำหนักของหลี่หวินซิน ซ่อนอยู่หลังต้นซากุระที่กำลังร่วงโรย ในเมื่อเจ้าเลือกจะเปิดเกม เธอกระซิบ ข้าก็จะเดินเข้ากระดานด้วยมือของข้าเอง เสียงฝนเบาลง แต่ลมหายใจของเธอหนักแน่นยิ่งกว่าเดิม เพราะศึกที่แท้จริง เพิ่งเริ่มต้นในกำแพงที่เงียบงันที่สุดในวังหลวง บทสรุปสุดท้ายของเรื่องพากย์ไทย ทะลุมิติเป็นจักรพรรดินีถูกแม่ทัพหนุวางยาแต่เธอกลับโค่นอำนาจเป็นผู้พลิกชะตาทั้งแผ่นดิน แสงแรกของรุ่งอรุณทอประกายลอดม่านไหม ท้องฟ้ายามเช้าสีทองอ่อนสะท้อนผิวน้ำในสยบ ดอกเหมยที่ผลิบานในฤดูหนาว ยังคงหยัดยืนท่ามกลางลมเย็น ในลานกว้างหน้าตำหนักหลวง เสียงขลุ่ยจากนักดนตรีดังแผ่วเบา กลมกลืนกับเสียงนกร้องจากต้นไม้สูง ซูเหยียนสวมชุดเรียบหรูสีขาวงาช้าง เดินอย่างสงบผ่านเสากระเบื้องแกะสลัก ไร้เงาองครักษ์คุ้มกัน เพราะไม่มีภัยใดที่เธอหวั่นอีกต่อไป ใบหน้าของเธอสงบนิ่ง แต่ในแววตาเปล่งประกายแกร่ง นั่นไม่ใช่เพียงจักรพรรดินี แต่คือหญิงสาวจากอีกโลกหนึ่ง ผู้เขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ด้วยมือตัวเอง เธอหยุดยืนหน้าแผ่นจารึกแห่งราชวงศ์ ปลายนิ้วแตะตัวอักษรคำว่า ยุติธรรมที่ถูกจารไว้ เบื้องหลังคือเหล่าขุนนางและทหาร ที่คุกเข่ารอฟังถ้อยคำสุดท้ายของพิธีราชโองการ เสียงเธอเปล่งออกมาอย่างมั่นคง ตั้งแต่วันนี้อำนาจจะไม่อยู่ในมือของผู้หลอกลวง แต่จะเป็นของประชาชน ของผู้ที่เคยไร้เสียงไร้ที่พึ่ง เสียงปรบมือดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียง น้ำตาบางคนรินเงียบๆ เพราะรู้ว่าวันใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว ซูเหยียนยิ้มบาง เธอเงยหน้าขึ้นมองฟ้า ท้องฟ้าในโลกนี้กลายเป็นฟ้าของเธอแล้วอย่างแท้จริง และในหัวใจ เธอรู้ดีว่า แม้โชคชะตาจะเหวี่ยงเธอเข้ามาในโลกนี้ด้วยความบังเอิญ แต่ทุกการตัดสินใจ คือทางเลือกของเธอเอง เพราะเธอไม่ใช่เหยื่อของมิติ ไม่ใช่จักรพรรดินีที่ถูกวางยา แต่คือผู้เปลี่ยนแปลงแผ่นดิน ผู้ที่สร้างตำนาน และปิดฉากมันอย่างงดงามด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้